เฮ้ยนี่ไงทุกคน คนที่ร้องเพลงคือคนนี้
<laughs> นี่ตอนนี้เราก็
คือดอกไม้ทานตะวัน
ดูโชว์ดอกไม้ทานตะวันอยู่ โอ้ยมันเป็นจังหวะเลยพาว
ใช่ ทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ไหนไม่รู้ แต่ <laughs> มันสวยมากเลย
อยู่ที่ไหน อยู่ที่หมู่บ้านเยอรมันที่ญี่ปุ่นนะคะ นี่เป็นหมู่บ้านเยอรมันที่เขาประดับไฟตอนกลางคืน
สวยมากค่ะ
สวยงามมากเลย
อันนี้ก็คือ
เดี๋ยวเราจะไปตามแผนที่ใช่เขาก็จะมีแผนที่มาให้เราว่าจะมี
นี่ค่ะก็จะมีบอก นี่สวยมากเลยเห็นไหมคะ
ใช
มีไดโน่เสาร์ด้วย
โอเค ไปกันเล
ไปกันเลย
ย ไปเลยค่ะ ไปน้องพาวนำ นู้น้องพาวตรงนู้นเป็นปราสาทนะคะ
มีน้องแมวด้วยค่ะอยู่หน้าประตู
เดี๋ยวเราไปดูกันไปเลย
ทุกคน
ว่าไงคะ
ดูสิดู มันสามารถลงพื้นแล้วมันก็จะเป็นควันได้
อะไรอะ ไหน
คน ได้ไงเป็นฟองๆตกด้วยนั่นเลยค่ะ
ฟองเหรอ อ๋อ ฟองสบู่เหรอ เราไปดูซิมันมาจากไหน
ใช่ มันเป็นควันค่ะ
ทางไหนคะ ทางนี้นี่ เป็นปราสาทเดี๋ยวพาโอ้ใหญ่มากเลย เป็นคนเยอะมากเลยค่ะ นี่มาด้านนี้มีเห็ดด้วยค่ะ
ไม่รู้ว่าเข้าไปได้หรือเปล่า
นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายของ อากาศที่ตอนนี้ประมาณ
ทุกคน Proudly Chanel เห็นบ้านคุณยายด้วย
ใช่ อากาศตอนนี้ที่นี่หนาวมาก นี่ไงแมว เป็นปราสาทแมว
มันก็คือมือ นี่ค่ะมีบ้านคุณยายด้วยค่ะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวจะพาไป
ไหนมีบ้านคุณยาย เดี๋ยวพาจะพาไปค่ะ โอ้ ตรงนี้เป็นเหมือน เป็นปราสาท นี่
โอ้ยทุกคนมันมาจากตรงนู้นเองฟองสบู่
โอ้เราไปดูกันไปตามฟองสบู่
มันเป็นควันเวลาเราจับนะคะ
พอลองจับแล้วมันระเบิด
ใช่ใช่เมื่อกี้มีคนจับอยู่แล้วมันแบบแตกตัวได้
เฮ้ย
<laughs>
เราไปดูเร็วจับแล้วมันระเบิดอ่ะ
ใช่เมื่อกี้เขาก็จับ
นี่พามาแล้ว
เป๊ะเลย ใช่เลยค่ะ
เอา
คืออันนี้เลยค่ะทุกคน
ไหนคะ โอเค ไปดูกัน
มันคืออันนี้ค่ะทุกคน
มันกลายเป็นไอด้วยอ่ะ
อุ้ยเขาปิดไฟ มีโชว์เหรอพาว
เจ้าไม่ลงมา
เอาเอา เอา
ไปแล้ว ไม่ทันแล้วตกแล้วลูก อ๋อตกตกพอจับแล้วมันเป็นควันออกมา
มันเป็นควันน่ะเจ๋งอ่ะ มาอีกเพียบเลย
ว้าว
ว้าว
หรือเขาหายไปไหนแล้ว นี่ไง นี่นี่เพียบเลยโอ้ยนี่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 
เกือบไม่ทัน ว้าว
นี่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 
มันเป็น เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
มันเป็นแบบบับเบิ้ลควัน เด็กๆชอบกันใหญ่เลย
โอ้ยโดนหัวพาวด้วย ระเบิดบนหัว พาวเต็มเลยนี่บนหัวแล้วพาว
ทุกคน นู่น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  โอ้โห โดนคนอื่นเขาลูก ขอพาสนุกใหญ่เลย
นี่นี่
เดี๋ยวระวังชนน้องนะคะ
มันโดนหัวคุณแม่
เดี๋ยวโดนหน้าคนอื่นค่ะลูก
ชอบไม่เลิกเลย
ไปเดี๋ยวเราไปตรงอื่นกันต่อค่ะไป
นี่
โอ๊ย
พาดูต้นไม้
ดูหน้าทันตะวันสิ
โอ้ ดอกทานตะวันมีหน้าด้วย <laughs> เห็นไหม
เขาร้องไห้เหรอคะทุกคน
หน้าของดอกทานตะวัน ทำได้ไง
มันขยับได้ด้วยค่ะ
ใช่
ทุกคนมานี่มานี่
อุ้ย ผีเสื้อปีกขยับได้ด้วยน่ะ
มีเค้กด้วยนะคะทุกคน
ไหนคะเค้กใหญ่เบ้อเร่อเลย
เค้ก
คนดูตรงนี้ที่สายลุงเลยค่ะแดงเหลืองเขียวน้ำเงิน
สวยมากสีสันสดใสมาก
น่ารักมากเลย นู่นทุกคนมีต้นไม้เปลี่ยนสีได้ด้วยค่ะทุกคน
พาวแคนดี้
สีต้นไม้
เออ สวยมากเลยค่ะ
ทุกคนดูตรงนั้นมีหัวใจด้วยค่ะ
ตรงไหนคะไหนน้องพาไปดูไหมคะ ไปตรงไหนไหมคะ
ทุกคนก่อนที่เราจะไปตรงนี้นะคะ Proudly Chanel เห็นแยมโลด้วยค่ะ
พราวค่ะไม่ต้อง เขาเห็นยำโลด้วยค่ะ
ใช่
ไปค่ะ
เฮ้ยพาวเป็นด่านน่ะ
เอ้ยตรงนี้มันแบบ เกมอ่ะ ต้อง <laughs>
<laughs> อ้าวตรงฝั่งนี้ก็มี
นู่นน้องพาวนู่นเป็นตัวอะไรใส่มังกุฎอยู่
หมู
ไปดูซิ
พาไปดูหมูกัน
ทุกคน
ตุ๊กเฮ้ย
เขาเจอกระเป๋ายักษ์
ไหนเอ้ยจริงด้วยเป็นรูปกระเป๋าเดินทางอ่ะ ไป
เหมือนของเขา
แล้วตรงนี้เป็นอุโมงค์ดูซิไปอุโมงค์ไปไหน
ทุกคนมีลมยักษ์แล้วก็หมวกยักษ์
โอ้โห ลมยักษ์อันมาเลย
และตัดยักษ์ด้วย
โอ้ตรงนี้เข้าอุโมงค์ไปน้องพาวเข้าอุโมงค์ไปไหนดูซิ ไปค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาช่วงปีใหม่
นี่ค่ะทุกคนที่ Proudly Chanel บอกว่ามีหัวใจตรงนี้ด้วยค่ะ
ใช่ไหม โอเคโอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน
นี่อันนี้สวยนะพาว
ตอนนี้เรามาเที่ยวช่วงปีใหม่คนจะเยอะมากวันนี้วันที่เท่าไหร่คะ
ตัวหมูหรืออะไร
วันนี้วันที่ 31 31ค่ะ31คนจะเยอะมาก
วัน 30 ค่ะ
ทั้งคนญี่ปุ่นคนไทยคนจีน
พอลี่ชาแนลกลัวโครงกระดูกมากเลยค่ะ
โอ้ย
เขาโดนไฟช็อตค่ะทุกคน
สวยมากให้ป๊าป๊าถ่ายรูปให้ไหมถ่ายรูปด้วยดีกว่า ไม่เป็นไรเหรอคะ
ทุกคนไดโนเสาร์ ดูหน้าปกกัน
ไหนไปดู
ทำไมมีไดโนเสาร์ด้วย
ทุกคนน่ะไดโนเสาร์ค่ะ
<laughs> มี ไดโนเสาร์ใช่
นี่ค่ะในนี้ค่ะ
ใช่ใช่ในนี้ก็มีบอก
มีทีเล็กด้วยทุกคน
ทีเล็ก
เขาเย็บรองเท้าค่ะรองเท้า
โอ้ยรองเท้ายักษ์ เป็นอะไรนะพาว
แต่ทุกคนดูตัวนี้ที่มัน
ที่ชื่อ
อันนี้นิทานเรื่องอะไรไม่รู้อะพาว
เรื่องอะไรนะ ที่
หน้าขาด
นะคะ
ลมแรงจัด
เอ๊ะนี่ค่ะเรื่องอะไร
จำไม่ได้อะมัน
ที่ซ่อมรองเท้าอ่ะเจนนี่เจ
ให้ทุกคนดูสิ
พูดเหรอ
พูดพูดน้อยอ่ะใช่ไหมพาวเนี่ยที่เขาเป็นช่วยช่างซ่อมรองเท้าอ่ะ ใช่ไหม
เรื่องเล่มสีม่วงเหรอ
ใช่
ใช่พูดอะไรนะที่ซ่อมรองเท้าอะ
ในนิทานอ่ะเนี่ย
เออป๊อปปี้ป๊อปปี้อ่ะ
ใช่ใช่
นี่ทุกคนดู
นิทานที่
มันมีแบบเหมือนอะไรนะ
ทีเล็ก
ไม่เหมือนที่เป็นแสงๆอะค่ะ
อ๋อนี่ไง
มันเหมือนอะไรนะ
ดาวเหรอคะหิ่งห้อย
ไม่ใช่
หิ่งห้อย
มันเหมือนหิ่งห้อยค่ะ
อ๋อ นี่ไงเขามีรถไฟที่ขี่ด้วยค่ะ ก็ขี่วนตัวไดโนเสาร์
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันค่ะ เพราะว่าข้างล่างคนเยอะมากไม่รู้ว่ามีอะไร
เฮ้ย
น่าจะสวยน่าดูเลยค่ะ
เป็นแค่ดงดอกไม้เฉยๆมั้งลูก เราควรไปข้างบนหรือข้างล่างดี ไปไม่ถูกเยอะแยะไปหมดเลย
ว้าวทุกคนพันลิชแนลจังไง
<laughs> ทำไม
นี่รถไฟทอมทอมวะ
ทอม
TDM คืออะไรครับ ว้าว รถไฟ
ขนมปังผิง
ขนมปังผิง
จำนิทานได้ไหมคะ
ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ ขนมปังผิงที่ไปเรียนมา ชื่ออะไรคะ จำไม่ได้เลย
<laughs>
นี
อันนี้ค่ะ
่ โอ้ยสีสัน
จำนิทานได้ไหมคะที่นิทานขนมปังผิงหนีไปแล้วมีแต่คนไล่จับ
อ๋อ หนูฟังมาที่โรงเรียนใช่ไหม
ใช่
อ่ะ นู่น คือ สวยมาก อันนี้ต้องพามาดูโชว์ควงไฟนะคะ นี่ที่ญี่ปุ่นก็มี ใช่ไหมคะ โอ้พาว จบแล้ว
เดี๋ยว Proudly Chanel นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูโรงแรมว่าโรงแรมมันจะใหญ่หรือเล็ก
โอเคค่ะ เดี๋ยว
แล้วมันจะน่าอยู่ขนาดไหน
โอเค
เพราะตอนนี้ Proudly Channel เมื่อวาน
อือหือ
ไปนอนมานะ
โอเค เดี๋ยวค่อยถ่ายอีกคลิปนึงแล้วกันค่ะ
เมื่อวาน อันนี้คือเขาพูดภาษาญี่ปุ่น
ใช่พูดภาษาญี่ปุ่นเราฟังไม่รู้เรื่องเลย
<laughs> แล้วเป็นคนไทยค่ะ
ไปค่ะ เดี๋ยวเราต้องไปขึ้นรถแล้วค่ะ เพราะว่าหมดเวลาแล้ว เขาให้มา ชั่วโมงหนึ่งเราต้องไปขึ้นรถบัสแล้วค่ะ ไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ